สบายทุทกคนมาหนีซ่องท้องฟ้าอยู่ที่นครหลวงีงจันเนาะนนสีฟ้าแบบนี้เลยโอ้สวยงามสวยงามงามายนะทุกคนมันนี้เอาเดินทางไปทางเขตดงดงทุกคนเนาะเอาสิทภาพอยู่เขตดงดงให้ทุกคนได้เบ่งทุกคนมันนี้เนาะว่าบรรยากาศอยู่ที่เขตนั้นการสรญจรในวันนี้เป็นอย่างไรเนาะแล้วก็คลิปที่สองม่นเขาสีอัปเดตท,ทางเข้าอ่า สถานีรถไฟนะักเขาลงเียงจันทุกคนเนาะว่าสิเป็นอย่างไรแล้วในช่วงนี้เนาะ <laughs> เอาไปอัปเดตโด,ดนแล้วทุกคนเนาะมื้อนี้เดือเลยสิอัปเดตให้ทุกคนได้เบึ่งเนาะบัง,นะบงเอิญว่เาเฮาอ่ามีโอกาสหรือว่ามีวอยากไปทางนั้นเนาะอยู่ในเขตสนามสถานีรถไฟทุกคนแล้วฮา็สิเก็บไปทุกคนได้เบึง่งเอาบ่ได้ไปนี่ประมาณเดือนปลายสองเดือนแล้ว <laughs> ด้อดนเติบแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวหาสิอัปเดตให้ทุกคนได้เบิง่งว่าช่วงนี้มันเป็นจังไ๋แล้ว ตอนนี้เฮายัางอยู่ที่เขตอ่าตรงนาซุบเนาะการสัญนะจ,จรมื่อนี้อยู่เขตนี้ก็ประมาณนี้เละเขตนี้ยังดินปาวางหลายอยู่ทุกคนเนาะยังปรวางหลายอยู่แต่ว่าดินอยู่เขตนี้แพงทุกคนเนาะเขตนี้มันดินเขตนี้มันทำรายดีทุกคนให้ยังก็ได้เนาะเพราะว่าเบื้องหลังที่เขาผ่านมานี่นะจะเป็นอ่าเขตตลาดสังเจียงนะทุกคนอ,อ,อยู่เขตนี้มันเป็นจุดเขตเศรษฐกิจเนาะโอ้โย อย่ติดนะทุกคนตอนเรงมาแล้วประมาณส4สี่โมงแล้วติดอยู่เขตดนี้เส้นทางแคบเนาะลดไหลรดเหลือทางเนี่ยทางหน้านี่ถ้าไปซื้อก็ไป,อกไปซอดใส่เขีดถนนขีดหนองบึกเนาะทางเอาเรยวเข้าไปพวกนี้ก็ไปตลาดแรงนองดวงลงซื้อพุ่นก็ไปทางสถาน,นีขี่รถใส่เหนือ ฟ้ามื่อนี้นะทุกคนงามไหลเขาว่าซี่าทยแล้วด้วยแต่ว่ามันนันเขาเห็นแล้วมันคือว่างามติดอยู่ทางหน้าไปเคียวแล้วทุกคน ไปเด้ทุกคนอยู่ในเส้นทางเส้นนี้เป็นทางน้นอยๆแต่ว่ารถหลอันนี้เป็นเขตบ้านดงลกสุ่นนี่เฮาเคยถ่ายทุกคนได้เบิ่งหลายเที่ยวแล้วเนาะเดี๋ยวเพิ่งการสัญจรมือานี้เนาะ <c ười> คลิปยู่เขตนี้ทุกคนได้เพิ่งซันจนะทุกคนลานคลิปต่อไปเนาะคลิปต่อไปเขาจะลงอยู่ในเขตอ่าเขต ดงโดกทุกคนแต่ว่าคลิปนี้เจอคายอยู่ในเขตนี้เนาะนี่ประมาณสามนาทีแล้วเอาที่ายจนไปหอดไฟแดงดงนะดงนะโซกตัดใส่ันนาหนองปึกเนาะทองฟ้าสุดยอดเลยมันนีงงามลายเมื่อเช้านี้คึมฟ้าคึมเลยทุกคนฟ้าบน นั้นหลังหนึ่งนะทุกคนคารื้อหานนะอยู่ทางหน้าเฮานี่ก็คือสิเป็นคนรวยเนะาะเอาเบิ่งเพราะทุกใหญ่นี่ๆๆทุกคนอยู่ทางเบื้องซ้ายมือเฮานี่จะเป็นหลังนี้เนาะสุดยอดเลยปลายพระราชวังเนาะโคตรรวยเลยเบิ่งกำแพงก็พอแล้วล้วทุกคนเนาะเข้าไปในเงินอีกโอ้สุดยอดเลยคู่มีก็มีท่านีว่าทุกคนเนาะ ูบ่มีก็บ่มี <c oughs> จะขาเจ้าหาได้เอาไรเฮาละหาได้หาว่าพอได้อยู่ได้เศร้าถึงบนหาเงินหาคำเพราะ <c oughs> น,นั้นยังบ่มีโอ้ตุลธุรกิจเขาขมมู่เขากับเขาต่างเดียวเนาะต้องโทษฝ่าเราโทษตัวเองทุกคนเนาะเขาหูแนวทางหูส่องทางมันก็รวยไว้เนาะทุกคนบางคนก็รวยในทางที่ซื่อสัตย์สุจริตบางคนก็น เรผิดกฎหมายก็มีเนาะธุรกิจมืดธุรกิจไม่อย่างไปประมาณนี้นะทุกคนรวยไว้ถ้าเจ้าหน้าที่พันจับได้ไล่ทันแล้วก็ถือว่ามดสิ์ <c oughs> เขาก็คุกติดตารางไปเนาะ <c oughs> นี่ทุกคนอดไฟแดงทางน้านถ้าไปซื้อจะสอดใส่เขีบ้านานานบ่ทุกคน <c oughs> บ้านหนองบัวทองเนาะ <c oughs> เอาจะเลี้ยวซ้ายไปทางหนองบุกทุกคน ตอนนี้จอดไฟแดงอยู่นี่เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามภาพชมเนาะอย่าลืมไปติดตามช่องของฮานํำทุกคนเพื่อเป็นกําลังใจในการสร้างคลิปเนาะ้างฮาเว้าอย่างผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยน,นำมำพรท่ามผสมทุกท่านขอบใจเย็ซีทุกท่านที่ติดตามเฮาโดยดีตลอดมาเนาะฮาวว้าอย่างผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษเนะเาะเดี๋ยวเดี๋ยวขิบงจุดนี้อีกน้อยหนึ่งเนาะ งามเนี่ยทุกคนเนขาเจ้าเ็ดใหม่เนาะโรงแรมจีนด้วนี่สร้างขึ้นมาใหม่เขตบ้านดวงกระสุกนาะต้นไม้ใบหญ้าอยู่เขต,เน,ตน,เนี้งามถอดเซนตนี้ทุกคน,นยอยู่สามเลยอยู่คู่กลางทางอยู่สองคู่กลางทางอา๋อสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนเนาะขอบใจที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปทุกคนสบายดี